นี่เริ่มเพาะชุดใหม่นะครับ ก็เพิ่งได้สีขาวนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวตัวนี้ก็รุ่นนี้ก็ประมาณสักเกือบเดือนครึ่งแล้วนะครับ ได้สีขาวสองตัว ดูแล้วเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ คู่นี้ ห่างหายไปนานมากเลยครับที่ ไม่สามารถเพาะได้สีขาวนะครับ เพราะว่า ตัวผู้อื่นเนี่ย เขาแย่งทับตัวเมียหมดนะครับ ไอ้ไว้มันทับไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็เลยแยกออกมา ให้แม่ไก่อยู่กับ ไอ้ไว้เลยนะครับ ถึงได้สีขาวออกมานะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อนะครับที่ แยก แม่ไก่ตัวเมียนะครับ เข้ามาอยู่กับไอ้ไว้นะครับ ก็ได้ลูกสีขาวล้วนมาหมดเลยนะครับ แต่ ไข่ทั้งหมดนะครับ สองคอกรวมกัน สิบสี่ ฟองนะครับ ฟักออกมาได้แค่ สี่ ตัวเองนะครับ คือการที่เราขังเนี่ย ทำให้ความสมบูรณ์นะครับของ ไข่ที่ได้เชื้อที่ได้เนี่ย ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักนะครับ แล้วก็ ไอ้ไว้เนี่ยมันเริ่มแก่มากแล้วเหมือนกันนะครับ เชื้อมันเลยไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนตอนที่มันหนุ่มๆครับ แต่เดี๋ยวลอง จะลอง แยกแม่ไก่กับ พ่อไก่ไอ้ไว้นะครับ ไว้อีกสัก น่าจะได้อีกสักหลายรุ่นอยู่เหมือนกันครับ ก็คงจะได้สีขาวอีกหลายตัวครับ